สวัสดีทุกท่านครับ ในช่วงที่ผ่านมาประเทศไทยมีความก้าวหน้าอย่างมากในการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมเกี่ยวกับการใช้ประโยชน์จากกัญชา ทั้งในด้านการแพทย์และอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้อง โดยมีหน่วยงานภาครัฐ มหาวิทยาลัย และภาคเอกชนร่วมกันขับเคลื่อนการศึกษา ค้นคว้า และพัฒนาเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้อง หนึ่งในตัวอย่างสำคัญคือ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ซึ่งได้ดำเนินโครงการวิจัยการปลูกและสกัดสารสำคัญจากกัญชาเพื่อใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ โดยได้รับอนุญาตให้นำเข้าเมล็ดพันธุ์ CBD ชอลเทนจงจากประเทศเนเธอร์แลนด์ และทำการปลูกในระบบปิด ซึ่งช่วยให้สามารถควบคุมคุณภาพของสารสำคัญ THC และ CBD ได้อย่างมีมาตรฐานและสม่ำเสมอ นอกจากนี้ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ยังได้จัดตั้ง ศูนย์วิจัยและนวัตกรรมพืชกัญชาและพืชเสพติดสมุนไพรทางการแพทย์ เพื่อพัฒนาต้นแบบการปลูกกัญชาในระบบปิดที่มีประสิทธิภาพสูง โดยควบคุมสภาพแวดล้อมอย่างเข้มงวด เพื่อให้ได้ผลผลิตที่ปลอดภัยและมีคุณภาพสูงสุดสำหรับการนำไปใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ ในด้านของการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญา มหาวิทยาลัยหลายแห่งได้จัดทำคู่มือและแนวทางในการยื่นขอจดสิทธิบัตรและอนุสิทธิบัตรสำหรับผลงานวิจัย นวัตกรรม และผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับกัญชา ซึ่งเป็นการส่งเสริมให้นักวิจัยและ entrepreneur สามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย อีกตัวอย่างที่น่าสนใจคือ การศึกษาวิเคราะห์ต้นทุนและผลตอบแทนของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่ปลูกกัญชาในจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งพบว่าการปลูกในให้อัตรากำไรสุทธิที่สูงกว่าการปลูกในอาคารปิด ข้อมูลเหล่านี้สามารถนำไปใช้วางแผนและพัฒนาการปลูกกัญชาในพื้นที่อื่นของประเทศได้ นอกจากนี้สถาบันวิจัยและพัฒนาของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานียังได้ร่วมมือกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนและเครือข่ายพืชสมุนไพรเพื่อพัฒนาองค์ความรู้และนวัตกรรมในการปลูกกัญชา โดยมุ่งเน้นการสร้างองค์ความรู้และพัฒนากำลังคน เพื่อให้เกิดการถ่ายทอดเทคโนโลยีไปยัง entrepreneur และชุมชนในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ชุมพร และระนอง จากข้อมูลทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยมีความก้าวหน้าอย่างมากในการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมเกี่ยวกับกัญชา ไม่เพียงแต่ในเชิงวิทยาศาสตร์และการแพทย์ แต่ยังรวมถึงการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญา การพัฒนาเศรษฐกิจในระดับชุมชน และการส่งเสริมให้เกิดการใช้ประโยชน์จากกัญชาอย่างยั่งยืนและปลอดภัย ขอบคุณครับ